สถานการณ์โควิดเนี่ยก็เลยทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างตอนนี้เนี่ยนะครับเราเองก็อยู่ในสภาวะที่กลืนไม่เข้าแล้วก็คายไม่ออกจริงๆนะครับโดยเฉพาะเมื่อวานนี้ที่มีการลดอัตราดอกเบี้ยของแบงก์ชาติไปเป็นที่เรียบร้อยแถมแบงก์ชาติเนี่ยแถลงเมื่อวานชัดเลย ส่งออกก็แย่กว่าที่คาด การใช้จ่ายบริโภคในประเทศของประชาชนก็แย่กว่าที่คาด การลงทุนภาคเอกชนก็หดกว่าที่คาด การเบิกจ่ายงบประมาณของภาครัฐก็ปรากฏว่าล่าช้ากว่าที่คาด มีทุกอย่างเกินกว่าที่คาดหมด ดังนั้นก็เลยเป็นที่มาของคณะกรรมการนโยบายการเงินเสียงแตกอีกต่างหากนะฮะ4 ต่อ 3 4 บอกว่าให้ลงดอกเบี้ย 3 บอกให้ตรึงไว้ก็ไม่รู้3เสียงนี่ใครก็ไม่รู้นะฮะแต่4บอกต้องลงต่อเพราะฉะนั้นเสียงส่วนใหญ่เกินมา1เสียงบอกว่าต้องลงก็เลยต้องลง ทีนี้พอมันลง 0.75 เหลือ 0.5 เนี่ย ขีดเส้นไว้เลยครับว่าประเทศไทยไม่เคยเจออัตราดอกเบี้ยของแบงก์ชาติเหลือแค่ 0.5% ถ้าบางคนถามว่าตอนวิกฤตต้มยำกุ้งนะเหลือเท่าไหร่ ตอนวิกฤตต้มยำกุ้งอัตราดอกเบี้ยแบงก์ชาติยังแพงกว่านี้นะครับนะฮะ นั่นคือเมื่อประมาณกว่า 22 ปีที่ผ่านมา ดังนั้นก็จะมีคนหลายคนหรือว่าหลายสื่อก็ประเมินต่อไปว่า1พอดอกเบี้ยลงเหลือ 0.5% แล้วเนี่ยนะครับคำถามที่มันควรจะถามมากกว่าว่าแบงก์ไหนจะลงดอกเบี้ยบ้างเนี่ยคือ1ยังลงต่อไหมสำหรับแบงก์ชาติต่อไปอันนี้จะเป็นสูตรที่บรรดานักเศรษฐศาสตร์ชอบและเขาชอบจะวิเคราะห์ว่าที่เหลือปีนี้จะลงไม่ลงนะครับยกตัวอย่างเช่นทางข้างของ EIC หรือสำนักงานขอไปฮะศูนย์วิจัยเศรษฐกิจและธุรกิจของธนาคารไทยพาณิชย์นี่ก็รีบออกแหมแนววิเคราะห์ของเขาเมื่อคืนออกมาเลยนะฮะบอกว่าการลงมาอยู่ตรงนี้4 ต่อ 3เนี่ยนะครับเขาบอกว่าต่อไปที่เหลือของปีนี้เนี่ยอาจจะไม่ลงละคือจะอยู่แค่ 0.5% ก็เหลือการประชุมอีกประมาณน่าจะประมาณ3ครั้งในช่วงครึ่งหลังของปีนี้นะครับค่ายนี้บอกแล้วครับว่าที่เหลือของปีนี้เนี่ยน่าจะเป็นการรอดูและอาจจะตรึงอัตราดอกเบี้ยต่อไปคือไม่ลงมากกว่านี้แล้วเพราะลงแค่นี้ก็ใจหายหมดแล้วล่ะครับต่ำสุดเป็นประวัติการณ์คำว่าเป็นประวัติการณ์เนี่ยไม่ใช่เกิดขึ้นในช่วงอายุหนึ่งของคนคนเราเลยนะฮะทีนี้สิ่งที่ต่อมาก็คือว่า เมื่อลงอย่างนี้แล้วเนี่ยตามสูตรนะฮะ มันควรจะเป็นดอกเบี้ยติดลบได้แล้วหรือไม่ ประเทศที่ใช้นโยบายดอกเบี้ยติดลบคือนอกจากคนฝากเงินไว้ที่แบงก์แล้วเนี่ยยังต้องออกค่าใช้จ่ายให้กับแบงก์เพื่อรักษาเงินด้วยเนี่ยนะฮะก็มีญี่ปุ่น และตอนนี้กำลังมองไปที่ไหนทราบเนี่ยสิงคโปร์กับออสเตรเลียว่ากำลังเข้าสู่ภาวะที่เรียกว่าดอกเบี้ยติดลบจริงหรือไม่ซึ่งจริงๆอันนี้มันขึ้นอยู่กับปัจจัยภาวะเศรษฐกิจในประเทศและโครงสร้างของเศรษฐกิจแต่ละประเทศว่ารับหรือมีสภาพพร้อมกับการใช้ดอกเบี้ยติดลบหรือไม่นะครับทีนี้เช้าวันนี้ที่มาประกาศกันเป็นแบงก์แรกที่ลงอัตราดอกเบี้ยเลยก็คือแบงก์กรุงเทพนะครับคุณสุวรรณแทนสถิตกรรมการรองผู้จัดการใหญ่ของ BBL เนี่ยนะฮะ ก็บอกว่าลดอัตราดอกเบี้ยเงินกู้นะฮะทั้งประเภท MLR MRR MOR นะครับลงมาตอนนี้แล้วก็มีผล 21 พฤษภาคมด้วยนะครับอย่างเช่นดอกเบี้ย MLR เนี่ยนะฮะลูกค้ารายใหญ่ชั้นดีเนี่ยนะครับก็ลงมาเหลือ 5.25 อย่างนี้เป็นต้นนะครับและนอกจากนี้ก็บอกว่า ก็เป็นการสนับสนุนกลไกของรัฐในการฟื้นตัวทางเศรษฐกิจนะครับแต่นั่นยังไม่สำคัญต่อแล้วครับเพราะว่าปกติการลงที่ถือว่าสร้างสมดุลในระบบการเงินและภาวะที่สมดุลของดอกเบี้ยคืออะไรครับคุณต้องลงทั้งดอกกู้และดอกฝาก นาทีนี้ยังไม่มีใครกล้าแตะดอกฝากแต่เขาจะไปแตะดอกฝากของบรรดา นิติบุคคลที่ฝากเงินไว้กับธนาคาร แต่ถ้าฝากออมทรัพย์นี่ยังไม่กล้าแตะแต่จนถึงนาทีนี้ท่านผู้ชมครับท่านผู้ฟังครับการลงอัตราดอกเบี้ยฉุกเฉินของแบงก์ชาติก่อนหน้านี้ตั้งแต่ต้นปีตั้งแต่เริ่มเจอโควิดแล้วก็ลงเมื่อวานนี้ซึ่งเท่ากับว่าลงไปแล้วไม่ต่ำกว่า50สตางค์หรือว่า 0.5% มันทำให้ตอนนี้โครงสร้างดอกเบี้ยระหว่างดอกเบี้ยเงินกู้กับดอกเบี้ยเงินฝากเนี่ยนะครับเพี้ยน ตามหลักฝากต้องลงฮะ จะด้วยเหตุผลกำลังภายในอะไรก็แล้วแต่ อนาคตการบิดเบือนลักษณะโครงสร้างของดอกเบี้ยอย่างนี้จะเป็นปัญหาคือถ้าเรามองว่าโอ้โหทุกวันนี้แค่ฝากในแบงก์มันสลึงหนึ่งมันก็ไม่พอแล้วถ้าไปลงอีกมันจะเหลือศูนย์มันจะมีผลต่อจิตวิทยาไงครับนั่นจึงเป็นจุดหนึ่งที่เข้าใจว่าทางธนาคารต่างๆก็พยายามจะไม่ให้เกิดจิตวิทยาที่เสียหายว่าต่อไปนี้คุณฝากดอกเบี้ยไม่ต่อออมทรัพย์มันกลายเป็น 0% แต่โดยโครงสร้างของที่มารายได้รายรับเนี่ยมันจำเป็นอย่างนั้นแล้วต่อให้ลงณขณะนี้เนี่ยนะครับเพื่อที่จะช่วยบรรดาธุรกิจเศรษฐกิจแต่ ความน่าสนใจในการจะขับเคลื่อนเศรษฐกิจเพื่อกู้ยืมเงินขณะนี้เป็นเรื่องที่ยากจริงๆนะครับมันต่อไปเชื่อว่าภายในวันนี้เดี๋ยวก็จะมีบรรดาสารพัดแบงก์เนี่ยประกาศลงอัตราเฉพาะเงินกู้แต่ไม่ลงเงินฝากนะฮะ